สิ่งสำคัญเลยก็คือเมล็ดนะครับ ต้องซื้อเมล็ดจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ฟองน้ำก็มีส่วนสำคัญนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ จะเป็นเกรดละเอียดนะครับ จะเป็นฟองน้ำแบบละเอียดนะครับ ฟองน้ำละเอียดนะครับ จะอุ้มน้ำได้ดีกระบะเพาะนะครับ ก็แนะนำให้เป็นกระบะพลาสติกนะครับ เราก็จะทำการชุบฟองน้ำให้ชุ่มนะครับ เราก็จะใส่น้ำลงไปครับ จากนั้นนะครับก็ขยำนะครับ ฟองน้ำให้ชุ่มให้ชุ่มน้ำหยอดเมล็ดประมาณนี้นะครับให้ปลายนิ้วของเรานะครับ ปลายนิ้วมือของเรานะครับ สัมผัสได้นะครับ พอเมล็ดผักอ่ะเริ่มมีใบที่สามหรือประมาณเจ็ดวันนะครับ เราก็จะเริ่มให้ปุ๋ย A กับปุ๋ย B นะครับ ให้เราเปิดฟองน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำปุ๋ยลงไปครับ ให้ทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับนะครับ เมล็ดผักสลัดที่ดีนะครับ จะต้องอ้วนแล้วก็เตี้ยแบบนี้นะครับสิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ยี่สิบเอ็ด วันครับต้นต้นกล้าก็จะโตประมาณนี้นะครับ เราก็จะเริ่มนำลงกล่องโฟมนะครับ พออายุได้ ยี่สิบห้า วันนะครับ ก็จะโตประมาณนี้นะครับ ก็จะเริ่มกินน้ำเยอะขึ้นนะฮะ จะเห็นว่าน้ำนะฮะจะเริ่มลดลงไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะนำน้ำปุ๋ยนะครับ ที่เราผสมไว้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะตักใส่ได้เลยนะครับ ตักใส่ได้เลยนะครับ แบบนี้เราอาจจะต้องมาดูอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับ เพราะว่าผักยิ่งโตยิ่งกินน้ำเยอะนะครับ